คลิปนี้นะคะจะยาวสักนิดก็จะเป็นคลิปที่แบบ เป็นคลิปอาหาร เต็มๆนะคะ ที่เราไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้มา อันนี้นะคะก็มาถึงเซี่ยงไฮ้ประมาณ 6:30 นะคะทริปทัวร์ของเราก็พาไปที่โรงแรมค่ะ เป็นรายอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ มื้อแรกของเราก็จะเป็น พวกผัดผักแบบนี้นะคะ ก็จริงๆมีอาหารหลายอย่างแต่พี่จูอะถ่ายมาไม่หมดนะคะ
บะหมี่
แต่ที่พี่จูชอบมากที่สุดเลยก็คือ
มีเตี๋ยวเอ้ยเรียกมีอะไรมีผัดมีเหลืองมี มื้อแรกของยายพลตักอะไรคะ
มีเฮียพลนะคะ ก็กินสลัดนะคะ แต่พี่จูชอบมากที่สุดเลยคือข้าวต้มกับเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงที่นี่คืออร่อยมาก ชอบมาก จะเป็นของดองแบบนี้เนาะ ข้าวต้มของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบข้าวต้มเละๆที่ ถูกปากพี่จูแล้วก็อร่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วมื้อกลางวันค่ะ เราก็มาทานอาหารกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นแบบโต๊ะจีนนะคะ ก็จะมีอาหาร โต๊ะจีนที่นี่นะคะ ก็จะประมาณ 12-15 อย่าง คือวางซ้อนๆๆๆๆๆกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อค่ำแล้วค่ะ คือแบบ กินยังไม่ทันย่อยกินอีกแล้วนะคะ นี่แต่ว่าสิ่งที่พี่จูชอบมากที่สุดนั้นก็คือนะคะ ปูขนค่ะ ปูขนเพิ่งเคยกินครั้งแรกเนื้อแน่น ไข่แน่นแบบอร่อยมากติดใจ คือยังไม่เคยกินปูอะไรที่เนื้อแน่นขนาดนี้มาก่อนนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ เราก็จะไปกินนะคะ บุฟเฟ่ปิ้งย่าง คือลายอาหารเยอะมาก ของคาวของหวานผลไม้ขนมแล้วหัวละ 850 บาท
เห็นแล้วนึกถึงเลย
คือถูกมากและเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วเราก็ไปทานสตาร์บัคกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่ ซึ่งสตาร์บัคที่นี่คนเยอะมาก อันนี้ก็เดอะกวนของเรานะคะ นั่งอยู่จิบกาแฟนะคะ ชมผู้คนกันไปนะคะ ตกกลางคืนนะคะ ก็เซอร์ไพรส์ซอนะคะ Happy Birthday to you ก็ชื่นมื่นกันไปค่ะ ทานอาหารอิ่มนะคะ ก็ สุขสันต์วันเกิดให้กับซอเพื่อนร่วมทริปของเรานะคะ ก็ happy มีความสุขค่ะนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ คืออันนี้คือทั้งหมด 5 วันแต่คือลายอาหารจะเป็นประมาณนี้คือเยอะมากนะคะ แล้วก็วางซ้อนๆกันแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเนื้อปลา มีปลา มีหมู มีกุ้งนะคะ อันนี้ก็เพื่อนร่วมทริปของเราทุกคนนะคะ นี่นะคะเฮียต้นของเรานะคะ นี่ทุกคนนะคะ ก็อิ่มหนำสำราญกันนะคะ คือแน่นมากจุกมากกินแบบ
นี่เรามากินบะหมี่ปู
จัดเต็มนะคะ และที่พลาดไม่ได้กันที่ทุกคนไปเซี่ยงไฮ้ต้องไปกินกันนะคะก็คือ
เครื่องเคียง แล้วก็ มื้อแรกนะคะทุกคนปูแล้วค่ะทุกคน
บะหมี่ปูนะคะ คือแบบว่าอร่อยนะคะ ไปที่นี่นะคะ ต้องสั่งจองก่อนนะคะ จะ walk in เข้าไปคือไม่ได้กินนะคะ เฮียพลก็จัดไปค่ะ 1 ถ้วยนะคะ อร่อยค่ะ บะหมี่ปูที่ทุกคนต้องไปลอง